เสยเอ้ายังว่าอะไร <laughs> เพิ่นบ่ได้ห้ามอะไร เออ ถ้าเราได้เปิดหัวที่แรกแล้วโอ้ยตอนนาย แล้วรถพวกหนูจอดอยู่ไหน ตึกไหน อ๋อ ไม่ใช่ไปจอดตึกซอฟต์พาวเวอร์เหรอ อย่าลืมนะลูก มินิต่อไปเดี๋ยว ยินบ่บาท เดี๋ยวมินิวันข้างต่อไปใส่กระเป๋ามานำ นี่ครับสองนางเอกคนต่อไปของระเบียบวาทะศิลป์ครับ ตอนนี้ กำลังสีญาติออกจากชวมิตร
ทั้งสองเลยบ่ครับพ่อ
เอาสองเลยแล้ว
ผมจะไปยุ่ใส่
เออกระตัวกับน้ำไปตัวเนาะ
ไปได้ครับพ่อไปได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวสิบอกตาบอกว่า เอาปีนี้เอา บาทก็บาทนางเอกสองคนนี้ไปซอยพ่อก้อนฉันเนาะ เดี๋ยวซุมนั้นบอลเขาจะรับผิดชอบหามาดอกวาง ไปลูกเจอกันตอนเย็นไปลูก ไปลูกจะเจอกันที่บ้านเรา ขับรถดีๆเด้อ
วันนี้อาจจะพ่อที่สนามบินบอก <laughs> ไปกันเสาร์กัน
อ๋อ อ๋อไปไหนล่ะ ฮะ เขาเจ้าของถ่ายรูปกันอยู่ ทักทายไหมแม่ฝากไว้
สวัสดีครับ เรานั่ง BTS เหรอครับ
จะนั่งแท็กซี่ ก็น่าจะแท็กซี่แหละ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เพราะว่าถ้าไปรถไฟมันก็ต้องไปนั่งแก๊ปแล้วกระเป๋ามันลงมาวันนี้ไม่น่าจะติดมากหรอก
ครับออกให้สิเอารถเข็นบัตรนี่ เร็ว
อยู่พัฒนาการ ไม่ไกล จริงๆแล้วก็ตีตั๋วแล้วทีแรกก็ตีตั๋วกลับเดือนนี้
สวัสดีทุกคนครับฟิลเตอร์บ่มี
เปลี่ยนก็เลยต้อง เลื่อนตั๋วไปเป็นพรุ่งนี้
โอ้โห
แต่พ่อต้องไปลง
ข่าวจัวเลย ใส่แว่นโกโก้
มันท่วมเป็นบางจุด เพราะว่าหน้าสนามบินแล้วก็หน้า
อันนี้เกินไป
ที่มันท่วมบ่อยๆ
มันไม่อันตัวสวย แต่ว่ามันมีกรอบรูปด้วยอะ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัง คิดถึงรักครั้งเคยนั้นเคยรันจวน สวัสดี 659 ครับ ฟ้ามืดก็คงบ่ทน เห็นสนตะเว็นยามเช้า สิลบความหลังความเก่า ให้โอกาสอ้ายเบิ่งใจ โอ้ย นี่ไงเห็นแล้ว ใจเจ้าเขาเอาจำ อ้ายสิขอเป็นคนไทย
แล้วแต้วล่ะ พี่แต้วล่ะ
พี่แต้วล่ะ พี่ปีใหม่ พี่ปีใหม่ เอ้ย อันนี้ของพี่แดนเซอร์หรือเปล่า
โต้ โต้ เป็นของเด็กเราไหมลูก
อ๋อ ใช่ครับ ฮัลโหล โต้
ไปแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เจอกันวันเปิดวงนะ
ครับ สวัสดีครับ คนเยอะมาก ใช่ครับ ไม่ได้กลับ คือตอนแรกอะ เขาบอกว่าต้องงานเริ่มบ่าย 2 ใช่ไหม เพราะเขาเหยียบรถมาตั้งแต่ดอนเมือง เหยียบมาถึงนี่บ่าย 2 1 นาที เขาบอกว่าเขาเลื่อนคิวแล้ว ก็เลยไม่ทันเครื่องเย็นนี้ ก็เลยต้องรอกลับพรุ่งนี้เช้า ทุกคนเลย หน่อยมาก สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ครับเหรอ อะไร
ของหนูล่ะครับ
ฮะ
หนูไม่ได้ เอา
นี่พ่อ ไม่รู้ของใครอันนี้
อุ้ย ไม่ใช่ของ
ของแดนไหม
ของแดน น่าจะของแดน
หนู มีของ ใช่ของเราลืมใครไหม มีสมาชิกเราลืม มีดูชื่อข้างหลังสิ ชื่อบัตรข้างหลัง มีคนทีมงานเราไหม ฮะ โต้ มีของใครของเด็กเราไหม ไปลูกไป เดินหน้าไป